ค่ะก็กลับมาพบกันอีกแล้ว คือจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยมาถี่มากเพราะว่า น้องๆ comeback นั่นเอง คอนเทนต์มันก็จะเยอะๆหน่อย ทางเราก็เลยต้อง active นิดนึง เออ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ย จะเป็นคอนเทนต์ ที่เป็น คือสามารถเรียกได้ว่า debut stage ได้ไหมของ T5 นั่นเองนะคะ เป็นเพลง MOVE ครั้งแรกของโลกที่โชว์ Music Core นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมา react stage นี้กันนั่นเองนะคะ มาดู stage กันเลยดีกว่า ไปดูกันเลยนะคะ เอาแบบ หล่อมาก โอ้โหแล้วชุดเนี้ย หืม โอ้โหจิวรวมสีนี้ดีมาก ดีมาก หล่อมาก มึงจิวสีนี้ดีมาก โอ้โหน้องดยอง โอ้น้องดยองโอ้ น้องดยอง เออ มึงมีจุดหล่อมาก โอ้เจ๊ออกเจ๊ออกไปเจ๊ออก อือกางเกงหนังตัวนั้นน่ะ โอ้น้องดยอง น้องดยองดีมาก โอ้โหเออมูไปมูมูไป มึงหล่อมาก โอ้โหจีฮุนจีฮุนแจ็คฟอร์ดมาก จีฮุนฟอร์ดปะเนี่ย ดีเกิน โอ้โหโอ้โหเออเมื่อวานไปเมื่อวานไป โอ้โหโอ้ยดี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  กล้องดีกล้องดีกล้องดีมาก มือเราไปจุดไฮไลท์ผมดีมากหล่อมาก ถีบหน้าเลยค่ะ โอ้ ดีมาก หูหมูหวาน หู หมูหวานดีมาก แรงเกิน เออน้องเรียกไปน้องเรียกไป โอ้โหโอ้โหโอ้ โห โอ้โหดีมาก เฮ้ยจิฮุน ending เออเออเออ หมูค่ะ ลง stage คือสามขวบเท่านั้นเพลงหยุดปุ๊บสามขวบเลย ถ้าเพลงเปิดก็คือสิบแปดเหมือนเดิม มึงดีมาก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 แล้วคือโอ้ฉันไม่คาดคิดว่าจะ ว่าจะเปิด stage แรกด้วยชุดนี้แกเข้าใจปะ <laughs> แล้วพอมาเป็นชุดนี้ เฮ้ยแรงเกินแรงเกิน แต่ก็แบบขอบคุณ ขอบคุณที่ไม่เปิดเสื้อขอบคุณขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณแบบขอบคุณขอบคุณที่ยังไว้ชีวิต คนนี้ คือแบบ โอ้ยดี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 มาก เมื่อวานผมยาวหล่อมากนะเมื่อวานผมยาวหล่อมากแล้วคือเข้ากับน้องสุดๆแบบสุดๆแล้วคือใส่เสื้อแขนกุดเออเสื้อกล้ามเอยไม่ได้ไม่ใช่เสื้อกล้ามเสื้อแขนกุดเห็นกล้ามเอยใดๆก็คือแบบดีอะ มึงแล้วคือ แล้วคือจิฮุนผมเทาอะจิฮุนผมเทา แกจิฮุนผมเทาดีมาก แจ็คฟอร์ดแจ็คฟอร์ดสุดๆดีมากอยากร้องไห้อ่ะ เจยอกไฮไลท์ผมแดง ขอบคุณมาก ขอบคุณ ขอบคุณที่ทำให้หนูมีวันนี้ขอบคุณมากๆคือแบบแกมันหล่อมากแล้วคือ ไฮไลท์แดงนะจ๊ะถุงมือหนึ่งกางเกงหนังหนึ่งเออ เลิศเอาอีกใจยอกเอาอีก น้องโดยอง แกน้องโดยอง น้องโดยองแบบ น้องโดยองแบบหนู หนู มันดีมากอะน้องโดยองดีมาก ดีมากๆ ดีมากๆแล้วคือ คำเนี่ยนะน้องโดยอง firm ขึ้นเยอะมาก body ดีขึ้นแบบ แบบน้องโดยอง หนูเบาๆลูกหนูน่าจะตาย แบบดีมาก แล้วคือมีมีกงมีกล้ามแล้วคือตัวใหญ่ขึ้นไหล่ไหล่กว้างขึ้นน้องโดยองคือเห็นชัดมาก แล้วคือใส่ choker ชกใจใดๆเออรัดคอพี่ไปเลยจ้ะ รัดคอพี่ไปเลย คนสุดท้ายที่จะพูดถึง ก็คือโปรดิวเซอร์คิมจุนกิวนั่นเองนะคะ คือจะบอกว่าตอนที่เห็นเห็นปะตอนที่มันขึ้นเพลงแล้วมันจะมีชื่อเพลง MOVE TREASURE T5 ใช่ไหม แล้วมันจะมีข้างๆเขียนว่าจากกุกจากกาใช่ไหม แล้วมันจะมีชื่อพี่จุนอยู่สองอันแกคือแบบ แบบลดลดมากลดมากลดจริงๆอะในที่สุดมันก็มีวันนี้อะวันที่ โปรดิวเซอร์คิมจุนกิวได้เฉิดฉายบนเคเบิลทีวีเกาหลีอะแกเข้าใจปะ <laughs> คือมัน feel นั้นเลยแบบเห็นลูกเติบโต ดีใจมากที่ได้เห็นชื่อโปรดิวเซอร์คิมจุนกิวแปะอยู่ตรงหน้าจอตรงนั้นอะเออจริงๆเราคือพูดว่าพูดเถอะนะ ชุดเนี้ยนะ เข้ากับพี่จุนสุดๆก็คือ body พี่จุนดีมาก ดีมากดีแบบดีมากๆกูอยากยกมือไหว้ตลอดเวลาเวลา เวลากล้องจับพี่จุนนะมือคือแบบ โถพระคุณ พระคุณ โถพระคุณ คนที่ไม่ออกไปไหน อยู่ห้องดูจริงจังคือไม่ได้ขนาดนี้เลยนะไม่ได้ขนาดนี้เลยแล้วคือทำไฮไลท์ผมเทา แกคือแบบหล่อมากหล่อมากหล่อแบบหล่อมาก จริงๆ แบบไม่โกหกเลยหล่อหล่อจริงๆอะแล้วคือ คือมันดีอะพี่จุนหล่อมากเลยนะ คือฉันรู้อยู่แล้วว่าเขาหล่ออะแกเข้าใจปะแล้วคือพอมาทำพอมาทำไฮไลท์ผมชุด เอยใดๆออกกำลังกงออกกำลังกายเขาแบบ body firm อย่างเงี้ยคือแบบหล่อไปอีกอะมึงกูแบบกูช็อกช็อกจริงๆแบบมันได้ขนาดนี้เลยเหรอแบบมันก็จะบอกว่านี่คือแค่เริ่มต้นอะเราคิดดูว่าถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมันแรงกว่าเนี้ยเราจะอยู่กันยังไงวะ เราจะอยู่กันยังไงวะเออ ดีอ่ะ ขอดูอีกรอบได้ปะเดี๋ยวไปดูอีกรอบ เดี๋ยวเราไปดูอีกรอบ แล้วก็เห็นบอกว่า fancam ออกแล้วนะคะ ก็ฝากไปกดดู member ทั้งห้าคนด้วยนะคะ ดูกันไปที่ห้าที่ห้ามีโปรโมทห้าคนนะคะ ก็ fancam ห้าคน คนละประมาณสามนาที กว่าๆก็ห้าคนก็ประมาณสิบห้านาทีสิบหกนาทีนะคะ ก็แป๊บเดียว ดูแป๊บเดียวนะคะ ไม่นาน จริงๆ ไม่นานแบบดูดูแบบกด move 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 ห้าทีจบน่ะแบบไม่นานเลยฝากไปปั่นวิวด้วยนะคะ เพราะว่าจะบอกว่าน้องๆตั้งใจสุดๆ ทางเราก็ต้องตั้งใจด้วยเหมือนกัน ตั้งใจ stream ตั้งใจดูตั้งใจปั่นวิวนะจ๊ะ เออ ก็ วันนี้เอาไว้แค่นี้เนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวแบบไม่ไหวแล้วสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เพราะว่า costume แรงมาก costume ตีหัวฉันแรงมากเดี๋ยวจะไปดูอีกรอบแล้วก็จะไปดู fancam แล้วนะคะ ก็ฝากติดตามน้องๆ TREASURE ด้วยทั้ง unit T5 เองที่กำลังโปรโมทอยู่ในขณะนี้ แล้วก็เดือนหน้าที่เป็น comeback เต็มวงพร้อมกันสิงหานะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้อยากจะฝากคำถามไปถึง วาย จี ว่าดอกไม้อยู่ตรงไหน ดอกไม้อยู่ตรงไหนอะ stage ก็ไม่เห็นมีดอกมงดอกไม้เลย แล้วแกมันหนุ่มดอกไม้อะไรอะถ้าเกิดว่าดอกไม้เราไม่เหมือนกัน แกก็ชี้แจงให้เราด้วยว่าแบบเออ ดอกไม้สำหรับแกคืออะไร ดอกไม้สำหรับเรา มันเป็นแบบนี้ คือดอกไม้เราไม่เหมือนกันใช่ไหมอะไรอย่างนี้ เออ ก็ฝากคำถามไปถึง วาย จี ด้วยนะคะ ที่หลังอะถ้าดอกไม้แล้วมันจะขนาดนี้ ก็ช่วยบอกอันด้วยว่ามันจะขนาดนี้เลย ไม่ใช่ว่าแบบ เออ มาทำให้ฉันตายใจแบบหนุ่มดอกไม้หนุ่มดอกไม้ เป็น unit ที่ทำไม่ใช่ทำ เป็น unit ที่มาจากการที่ให้ member ยกมือว่าใครหล่อที่สุด เออ อันนั้นฉันเชื่อแต่คือแบบแล้วดอกไม้ดอกไม้อยู่ตรงไหนอะมันคือ unit อะไรอะ unit แบบดอกไม้เหรอ ไม่ใช่ไม่น่าใช่นะ ไม่น่าใช่ดอกไม้เลย ดอกไม้คือไกล ไกลจาก stage นี้สุดๆเลยดอกไม้เนี่ย เออ ดอกไม้ไฟเท่านั้นจ้ะที่เป็นได้ ก็ถ้ามันเป็นดอกไม้ไฟจริงๆ ก็ช่วยชี้แจงด้วยว่ามันคือดอกไม้ไฟ แกก็พูดให้จบ เออ ไม่ใช่เป็น unit หนุ่มดอกไม้ ไม่ได้ ต้องพูดให้จบ เออ จะได้เตรียมใจถูก เข้าใจ ก็เอาเป็นว่าพอละพอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวมันจะมี เดี๋ยวมันจะมี stage อีก ก็น่าจะสมพอพอสมควร เยอะพอสมควรสำหรับ TREASURE MOVE นั่นเองนะคะ ก็ฝากไปกดดู ฝากไปรอติดตาม challenge TikTok น้องๆด้วย ไม่รู้ว่าจะมีไหมแต่ว่าพูดไปก่อนเลยว่ามี <laughs> เพราะว่าทางนี้ก็คาดหวัง challenge TikTok เหมือนกันนะคะ แล้วก็นั่นแหละ ฝากติดตามน้องๆทั้งทุกช่องทาง Facebook ไอ จี Twitter YouTube TikTok วาย จี TREASURE Official จัดจัดให้หมด แล้วก็ แล้วก็อะไรอีกอะแล้วก็ฝากปั่นวิวด้วยนะคะ แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งต่างๆ ทั้งชาร์ตเกาหลี ชาร์ต global เอยใดๆก็คือฝากปั่นกันด้วยนะคะ คนละนิดคนละคนละนิดคนละหน่อย ช่วยๆกันนะ ช่วยๆกัน เออ ช่วยๆกันนะคะ ก็วันนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าไม่ไหวแล้ว รู้สึกว่าตัวเองเริ่มพูดไม่รู้เรื่องขึ้นเรื่อยๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วก็ แล้วก็นั่นแหละ แล้วก็พอ แล้วก็จบได้แล้ว <laughs> ไม่อยากพูดอะไรเยอะเนี่ย เออ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บาย